สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ อ่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าของขวัญเลอค่าในวันตรุษจีนนี้คืออะไรนะคะ เอ่อ จะเทศกาลไหนๆเราก็ยิ้มรับความสุขยิ้มรับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเนาะ อืม อ่า แม่หมอเป็นคนไม่เกี่ยงศาสนาไหนพิธีไหนนะคะ เพราะรู้สึกว่าก็คือบูชาพระพุทธองค์เหมือนกันนั่นแหละค่ะ เอ่อ เทศกาลไหนๆเราก็ลันล้านะคะ อ่า โอเคนะ ของขวัญเลอค่าในวันตรุษจีนที่คุณจะได้คืออะไรเอ่ย ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็อ่าดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้สำหรับรับพลังงานบวกเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกๆคอมเมนต์นะคะ อ่า มาดูกันดีกว่า ของขวัญเลอค่าในวันตรุษจีนที่คุณจะได้คืออะไรเอ่ย ลันละมา แม่หมอก็อยากได้นะ ของขวัญวันตรุษจีนเนี่ย <laughs> เนาะ ใครก็อยากได้ของขวัญเท่านั้นแหละ สามถ้วยงานเฉลิมฉลองอะไรเอ่ย โห สิบไม้เท้า เดี๋ยว The Moon สิบดาบ อุ้ย เดี๋ยว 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 Judgment โอ้ย ของขวัญเลอค่าชิ้นแรก แม่หมอว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะ ที่องค์แม่หมอประทานให้เนี่ย ในอดีตที่คุณผ่านมาน่ะ คุณเจอเจอแต่วิบากกรรมถาโถมอย่างหนักมากเลยเนาะ งานที่ต้องแบกรับภาระ ภาระครอบครัว ภาระการงาน ทุกอย่างก็ดี เสาหลักของครอบครัว คุณเป็นผู้แบกรับทุกอย่างเลยอะ เหนื่อยนะ แบกสิบไม้เท้าเนี่ย บางครั้งเราก็ต้องวางบ้างนะ ถ้ามันรู้สึกว่าแบกจนปวดหลังนะคะ ก็วางวางบ้างเถอะ เออ คุณอาจจะเจอเจอคุณไสยมนต์ดำ คุณอาจจะเจอเจอคนเล่นของกับคุณ ทำให้คุณแบบ เอ่อ สุขภาพย่ำแย่ หรือว่า อุปสรรคถาโถมก็ได้นะ อาจจะเจอเจอคนหลอกลวง อาจจะเจอเจอคนทำร้ายร่างกายก็ดี เจอเจออุบัติเหตุเพศภัยอะไรก็ดีที่มันค่อนข้างจะหนักหน่วงมากเลยนะคุณ เออ จะบรรยายยังไงดีล่ะ มีแต่ความทุกข์ระทมนะ มีแต่ความอึดอัด มีแต่ความเศร้าสร้อย มีแต่ความเหน็ดเหนื่อย มีแต่ความเจ็บปวด มีแต่ความแบบถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง บางคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง บางคนอาจจะถึงขั้นถูกทำร้ายร่างกายนะ เออ บางคนอาจจะถูก ถูกไล่ฆ่า จริงๆนะ สิบดาบเนี่ยอาจจะถูกไล่ฆ่านะ เออ เวลาที่เขาทำร้ายชีวิตของคุณนะ มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอามีดมาไล่ฟันหรือเอาปืนมาไล่ยิงคุณนะ เขาใช้พวกผู้ผีทำร้ายคุณก็ได้ไง เอ่อ ศาสตร์คุณไสยมนต์ดำเดี๋ยวนี้ทำกันเยอะแยะไปหมดเลย ส่วนใครไม่เชื่อ เพราะว่าไม่เคยเจอเจอ อันนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณนะ ที่คุณไม่เคยเจอเจอเรื่องเหล่านี้ เอ่ แต่ถ้าคุณฟังไว้แล้วคิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับวันข้างหน้าถ้าคุณไปเจอเจอคนที่โดนแบบนี้แล้วคุณสามารถที่จะให้คำแนะนำเขาเนี่ย มันก็เท่ากับคุณได้ช่วยชีวิตคนนะคะอืม โอเคแหละในความเหน็ดเหนื่อยในความเจ็บปวดบางครั้งนะคนที่ทำร้ายคุณนะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก เครือญาติ คนใกล้ชิด บุตรหลานบริวารพ่อแม่พี่น้องคนที่คุณรักคนที่คุณนับถือก็ได้นะคะที่เป็นคนแทงข้างหลังคุณเป็นคนหักหลังคุณเป็นคนใส่ร้ายใส่ความคุณเป็นคนเบียดเบียนคุณเป็นคนทำคุณใส่ใส่คุณได้หมด เป็นคนที่ทำร้ายคุณในทุกๆทางที่เขาจะทำได้ ด้วยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะเป็นวิบากกรรมในอดีตกรรมของพวกคุณที่ทำร่วมกันมานะ เออในที่นี้มันเหมือนกับ คุณและเขาเคยผ่านสมรภูมิ สมรภูมิรบ ที่เป็นคู่อริกันนะคะ ก่อนหน้านั้นคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นเครือญาติสานสัมพันธ์กัน เอ่อเท่าที่แม่หมออ่านตามหน้าไพ่แม่หมอใช้เซนส์ในการอ่านดึงคุณเข้าไปสู่ในอดีตนะดังนั้นก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนแต่อาจจะตรงกับหลายๆคนได้ ในอดีตของคุณดูเหมือนว่ามันจะเป็นปัญหาระหว่างเมืองนะระหว่างเมืองไม่ใช่ระหว่างคุณระหว่างเครือญาติระหว่างสองตระกูลใหญ่ๆตระกูลเขาและตระกูลคุณเดิมทีดูเหมือนว่าจะเป็นตระกูลที่ร่วมธุรกิจกันนะได้ดี เป็นค่อนข้างจะเป็นธุรกิจที่รักใคร่กัน แต่แล้วเนี่ยมันก็เกิดการแบบว่าอิจฉาริษยาก็ดีเกิดการเบียดเบียนกันเกิดการเข้าใจผิดหรือเกิดการอะไรก็แล้วแต่นะ ทำให้สองตระกูลนี้มันมีความบาดหมาง มีความผิดใจกันถึงขั้น ตามล้างผลาญล้างกันจนล้มละลายไปอะค่ะ ล้มละลายในที่นี้อาจจะล้มละลายถึงขั้นแผ่นดิน ไม่มีจะให้อยู่ บ้านช่องไม่มีจะให้เขาอยู่เลยด้วยซ้ำไป อืมเขาเรียกว่าเหมือนกับการทำสงครามระหว่างเมืองหรือหรือศึกระหว่างสองตระกูลเลยก็ว่าได้นะเกิดจากคนข้างในนี่แหละค่ะคนข้างในครอบครัวนี่แหละที่มันอาจจะมีการผิดใจกันใส่ร้ายใส่ความหรือมีการเข้าใจผิดอะไรก็ดีแหละแต่มันความเข้าใจผิดนี่มันส่งทอดมาเป็นรุ่นต่อรุ่น ส่งทอดมาเป็นรุ่นต่อรุ่นนะในที่นี้มันก็เลยจวบจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าการทำลายล้างเนี่ยมันก็ยังตามมาจนถึงภพภูมินี้ ในภพภูมินี้คุณอาจจะเจอเจอวิบากกรรมแบบว่า คุณต้องชดใช้ที่ดินให้เขาไป เพราะเขามาเอาคืนเพราะที่นั้นอาจจะเป็นของของเขาเขาก็จะมาเอาคืนทำให้คุณไม่มีที่อยู่เลยก็ได้ ทำให้คุณสูญสิ้นทุกอย่างก็ได้เพราะสิ่งที่คุณมีคุณอาจจะไปแย่งชิงเขามาหรือไปทำลายล้างเขามาในอดีตชาติ อ่าอันนี้แม่หมอเล่าอดีตชาติของคุณนะซึ่งก็แม่หมอก็ไม่รู้ว่าเป็นอดีตชาติของใครแหละแต่เขาอยากให้เล่าอ่าแม่หมอก็เล่าในที่นี้ชาติภพนี้คุณก็เลยเจอเจอแต่วิบากกรรมการถูกหลอกลวง การถูก การอึดอัดการสูญเสียสูญเสียสูญสิ้น ความทุกข์ระทมความเหน็ดเหนื่อยความเจ็บปวดนะคะ ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ แต่เขาบอกว่าวิบากกรรมระหว่างพวกคุณน่ะ คุณสองคนหรือคุณสองตระกูลก็ดี เข้าใจว่าคุณและเขาน่าจะมีจิตสัมผัสที่จะระลึกชาติได้พอสมควรนะคะว่า ในอดีตชาตินั้นเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าวิบากกรรมที่ผ่านมาหลายภพหลายชาติจนมาถึงชาติภพเนี้ย สิ้นสุดลงนะคะ ของขวัญเลอค่าของคุณในวันตรุษจีนนี้ แม่หมอมองว่ามันเลอค่าจริงๆนะ คุณจบสิ้นวิบากกรรมตรงนี้กับเขาเนี่ย มันไม่ไม่รู้หรอกว่ามันกี่ภพกี่ชาติมา อาจจะร้อยห้าสิบชาติภพสองร้อยชาติภพก็ไม่รู้ที่พวกคุณเวียนว่ายตายเกิดแล้วทะเลาะกันถล่มกันอยู่อย่างเงี้ย มาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงชาติภพนี้ จบสิ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำและที่สำคัญน่ะ ถามว่าความแค้นของคุณระหว่างคุณกับเขาไม่ใช่เฉพาะคนนะผีด้วยค่ะ คือคนที่ยังไม่ได้มาเกิด คนที่ยังไม่ได้มาเกิดที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณที่เขายังไม่ได้ผุดไปเกิดเขาก็ตามล้างแค้นคุณทุกชาติทุกภพเหมือนกัน ดังนั้นคุณก็เลยเจอทั้งอริศัตรูที่ทั้งเป็นคนและก็ที่ทั้งเป็นผี อ่า เพราะว่าอริศัตรูของคุณมันไม่ได้มาเกิดเป็นคนใหม่ทั้งหมดไงบางส่วนก็ยังเป็นผีก็ตามจองล้างจองผลาญกันมาจนถึงชาติภพนี้นะคะ โอเคนะสิ่งที่คุณได้เจอเจอมาคุณอย่าได้รู้สึกว่า น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาอย่าได้รู้สึกโทษเขาว่าทำไมเขาต้องทำกับคุณแต่ถ้าคุณระลึกชาติได้ถ้าคุณรู้อดีตชาติอดีตกรรมได้คุณจะรู้สึกว่าอ๋อจริงๆเสียสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรากระทำกับเขามาก่อน เออละมันไม่มีการอภัยทานเกิดขึ้นไงดังนั้นมันก็เลยติดตามกันมาทุกชาติทุกภพนี่แหละรวมทั้งผีอีกคุณก็ไม่ได้สวดมนต์แผ่เมตตาอภัยทานให้เขาเขาก็ตามจองล้างจองผลาญกันมาเรื่อยๆนี่แหละค่ะ แต่ในชาติภพนี้ดูเหมือนว่า ความปรองดองมันจะเกิดขึ้นได้วิบากกรรมจะสิ้นสุดลงแม้แต่ภูตผีวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาก็ยอมที่จะอโหสิกรรมให้นะคะ อโหสิกรรมให้กับคุณคุณและเขาหรือตระกูลเขานับตั้งแต่ปัจจุบันย้อนไปในอดีตชาติเนี่ย จะจบสิ้นบ่วงกรรมนะ มาถึงชาติภพนี้จบสิ้นบ่วงกรรมแล้วค่ะยินดีกับคุณด้วยนะคะได้หลุดพ้นจากตรงนี้เพราะมันทรมานคุณมาหลายชาติหลายภพแล้วนะ คุณอาจจะไม่เห็นอดีตชาติของคุณหรอกแต่แม่หมอเห็นไง <laughs> พอแม่หมอแม่หมอก็มาเล่าให้คุณฟังหลายคนอาจจะบอกว่าแม่หมอพูดเพ้อเจ้ออะไรเนี่ยไม่เห็นจะเกี่ยวกับฉันเลย คือจะบอกว่ามันเป็น random เนาะก็จะสุ่มไปอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะแต่แม่หมอเชื่อว่าหลายๆคนเป็นลักษณะตามนี้ อ่าแต่เอาเป็นว่าของขวัญเลอค่าชิ้นแรกของคุณก็คือคุณจะหลุดพ้นวิบากกรรมตรงนี้จบสิ้นในบ่วงสงครามบ่วงความทุกข์ทรมานจบสิ้นกับเจ้ากรรมนายเวรตรงนี้นะคะ ถูกพิพากษาแล้วค่ะว่าจบสิ้นกรรมแล้ว คุณเคยดูเรื่องอันนี้ไหม อ่านั่นน่ะที่ที่ที่นางเอก ชื่อนุ่นน่ะนางเอกนุ่นที่แสดงแสดงเป็น เป็นผู้หญิงที่ใส่ชฎาแล้วก็ถูกเป็นนางรำในอดีตนะคะแล้วก็ถูกตัดหัวถูกพระพระเอกตัดหัวเพื่อเฝ้าสมบัตินะคะ เออลักษณะมันก็คล้ายๆกันนะแต่อันนี้มันจะเป็นศึกสองตระกูลแล้วก็แบบตามล้างตามผ่านกันมาอย่างเงี้ยจนกระทั่งถึงสุดท้ายก็ได้พิพากษาจากท่านยมบาลว่าให้หลุดปลดปล่อยซึ่งกันและกันอันนี้ก็เหมือนกันค่ะมาถึงชาติภพนี้คุณได้จบจบจบสิ้นนะในบ่วงกรรมตรงนี้ เออห้าเหรียญหกถ้วยเห็นไหมเป็นคนในอดีตชาติของคุณ เป็นคนในอดีตชาติของคุณที่ร่วมกรรมกันมาตลอดนะ ห้าเจ็ดไม้เท้ามาค่ะ เออ Queen of Cup นะคะ The Temperance นะ คุณจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองครั้งใหม่ครั้งสำคัญนะคะครั้งสำคัญ คำว่าพลิกผันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนี่หมายความว่าไม่ใช่ว่าคุณอยู่เฉยๆแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปได้นะคะ คุณลุกขึ้นมาอภัยทาน ลุกขึ้นมาอโหสิกรรมลุกขึ้นมาเข้าใจลุกขึ้นมานั่งทำสมาธิจนเข้าใจเหตุแห่งปัญหาได้แล้วดับกิเลสดับความทุกข์ในตัวเองได้ ดับอารมณ์ในตัวเองได้แล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เปลี่ยนแปลงทัศนคติเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองใหม่อันนี้แหละค่ะมันก็เลยทำให้คุณหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้ได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณก็หลุดได้แต่เนื่องจากการทำการปฏิบัติการเข้าใจการใช้ปัญญาในการคิดพิจารณาของคุณจนเข้าใจอย่างถ่องแท้ต่างหากล่ะมันคือการที่ทำให้คุณหลุดพ้นจากบ่วงกรรมด้วยตัวของคุณเองได้นะคะ อ่าก็ยินดีกับคุณด้วยแปดไม้เท้าอ่ามา The World อู้ อ่า The High Priestess The Strength อืม เก้าไม้ดูเหมือนคุณนะหลายๆคนนะหลายๆคนเนี่ย ปรารถนาที่อยากจะไปเป็นบริวารของพระแม่กวนอิมไหมบริวารของพระแม่อุมาไหมคะหรือบริวารของพระแม่หลายๆพระแม่น่ะ เอ่อเหมือนกับว่าคุณคุณรู้สึกว่าคุณนับถือและคุณศรัทธาองค์ท่านเนาะพยายามให้องค์ท่านปกป้องก็จะบอกว่าองค์ท่านเขาปกป้องคุณตลอดเวลาจริงๆคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แบบว่าสุขสดใสอ่ะเป็นการเริ่มต้นหลังจากที่คุณผ่านอะไรมามากมายแล้ว The World The World คือไพ่ใบสุดท้ายนะไพ่ใบสุดท้ายใบที่ยี่สิบสองเนี่ยกว่าคุณจะมาถึงตั้งแต่เบอร์ศูนย์มาจนถึงใบที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะกว่าคุณจะมาถึงใบที่ยี่สิบเอ็ดได้คุณคิดว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างล่ะคะก็นับหน้าไพ่ยี่สิบเอ็ดใบว่าผ่านอะไรมาบ้างก็ตามนั่นแหละในที่สุดแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่เหมือนล้างกรรมไปหมดอ่ะเพื่อเริ่มความใหม่ความใหม่ของชีวิตอย่างปลอดโปร่งอย่างสุขสบายนะอย่างมีความสุขสิบเหรียญนะคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นคุณจะมั่งคั่งคุณจะมีกิจการงานที่มั่นคง เอ่อคุณจะมี อสังหาริมทรัพย์มีบุตรบริวารมีโภคทรัพย์ที่อู้ฟู่ ที่มั่นคงเลยนะคะจากที่ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะถูกทำลายสิ้นจนมันไม่เหลืออะไรถูกปะ จนมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันคือความสูญเสียที่คุณจำจะต้องยกให้เขาหรือคุณควรที่จะยกให้เขาเพื่อ เพื่อที่คืนให้เขาแต่ในความคืนของของคุณให้เขาเนี่ยในความที่คุณไม่เอาอะไรแล้วเนี่ยคุณกลับจะได้มาทุกๆสิ่งนะได้เริ่มต้นได้มาแบบปาฏิหาริย์ได้มาแบบไม่คาดคิดอะค่ะ หรืออะไรที่วางแล้วมันมักจะได้อย่างที่แม่หมอบอกเสมอนะคะความมีคือความไม่มีในทุกสิ่งอ่าความไม่มีคือความมีในทุกสิ่งนะ โอเคแหละคุณจะได้โยกย้ายถิ่นฐานครั้งใหม่นะคะอาจจะไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปมีครอบครัวใหม่ของคุณที่ค่อนข้างจะอบอุ่นเป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันพ่อแม่พี่น้องลูกป้าหลานเธอได้อยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่ตระกูลใหญ่นะมีงานกงสีที่แบบว่ามั่นคงนะคะมั่นคงนะเออเห็นไหม The Devil อ่า ภูตผีมนต์ดำใดๆเนี่ยจะหลุดพ้นออกไปจากคุณนะคะ จะหลุดพ้นได้ใครที่โดนของคุณไสยมาหนักๆตลอดเนี่ยเออจะหลุดพ้นได้นะคะอุ้ยขออภัยค่ะ อืม อ่า สับหน้าไพ่ใหม่ก่อนนะ ของขวัญชิ้นสำคัญของคุณเลยหลุดพ้นจากวิบากกรรมได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้มีกิจการงานที่มั่นคงได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขได้มีโภคทรัพย์ที่มั่นคงได้มีการเงินที่มั่นคงนะคะอ่ามันเป็นสิ่งที่ดีบางคนนะคะก็จะได้บุตรสมดังใจหวังนะได้บุตรเป็นอภิชาติบุตรนะคะ อืมมีอะไรเพิ่มเติมอีกสักหน่อยหนึ่งไหม อืมในความสูญสิ้นของเธอของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อสักครู่นี้ใบนี้มันเด้งออกมาแล้วตกพื้นไปนะแม่หมอก็สับไพ่ใหม่สับไพ่ใหม่ใบนี้ก็ยังขึ้นมาอีกเนาะก็บอกว่าเอ่อความวิบัติในชีวิตของคุณความสูญสิ้นในชีวิตของคุณมันจะได้รับการพัฒนาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะมันจะได้รับการเยียวยาจากเบื้องบน เอ่อก็คือพูดง่ายๆว่าแม้แต่ผีที่เขาเคยโกรธเคยเกลียดคุณน่ะเขาก็จะกลับมาให้คุณกับคุณนะคะเอ่อหลังจากที่ที่คุณได้อโหสิกรรมให้เขาแล้วเขาได้รับผลบุญนั้นแล้วเนี่ย เอ่อสิ่งที่คุณรู้สึกแย่ๆคุณจะกลับรู้สึกว่าคุณโชคดีเหลือเกินที่คุณได้ปล่อยวางคุณรู้สึกคุณโชคดีเหลือเกินที่คุณได้อภัยทานเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะนำพามาซึ่ง ความมั่นคงความมั่นคงและความสุขในชีวิตให้กับคุณได้สุขภาพที่คุณเคยรู้สึกย่ำแย่มาตลอดเนี่ยคุณก็จะได้รับ การรักษาการฟื้นฟูขึ้นมานะคะให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรง ภูตผีคุณไสยมนต์ดำใดๆก็จะถูกขจัดออกไปจากชีวิตของคุณคุณอาจจะไปเจอหมอดูเก่งๆเจอคนแก้ของเก่งๆเจอใครเก่งๆที่มาช่วยคุณได้ไงคะคือเขาจะนำพาคุณให้ไปเจอเจอคนคนนั้นแล้วมาถอนของให้คุณมาช่วยคุณมาล้างกรรมให้คุณตรงนั้นได้หรือมาชี้แนะนำให้คุณสามารถที่จะปล่อยวางตรงนี้และพลิกชีวิตขึ้นมาใหม่ได้นะคะอือฮึ อ่าโอเคนะ การเงินการทองของคุณก็จะ ทำธุรกิจใดๆเนี่ยมันจะมีการเงินการทองเข้ามาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นเรื่องการธนาคารหรือธุรกิจใดๆมันจะสร้างเม็ดเงินมาให้คุณจนกระทั่งคุณจะมีเม็ดเงินที่อู้ฟู่เลยล่ะค่ะมีครอบครัวมีอสังหามีทุกอย่างพร้อมในชีวิตของคุณนะอือหือมันเป็นของขวัญชิ้นดีนะแม่หมอว่าเป็นของขวัญที่เลอค่ามากเลยไม่มีของขวัญใดดีไปกว่าการได้จบสิ้นบ่วงกรรมเนาะและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมกับชีวิตที่สุขสมบูรณ์สุขสมบูรณ์ไปได้ทั้งครอบครัวไปได้ทั้งความสุขการงานการเงินทุกอย่างได้มาเนี่ยสามดาบใครที่เคยเจ็บปวดรวดร้าวในเรื่องของความรักความรักคุณจะได้พบรักที่เป็นต่างถิ่นแดนไกลพบรักครั้งใหม่รักเป็นรักแรกพบเนี่ยรักแบบปุบปับ รักแบบไม่ได้คาดคิด รักคนคนนี้เป็นคนที่พร้อมที่จะเปย์คุณพร้อมที่จะให้ความมั่นคงกับชีวิตคุณเป็นคนที่มีอสังหามีครอบครัวที่ใหญ่โตแล้วก็มีธุรกิจที่มั่นคงนะคะเขาจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ชีวิตของคุณได้อยู่อย่างสุขสบายและมีความสุขนะอ่าอันนี้คือของขวัญเลอค่าที่คุณจะได้รับ เป็นของขวัญในวันตรุษจีนนี้ แม่หมอมองว่าสิ่งที่คุณของขวัญที่องค์เขาประทานให้คุณเนี่ย มันเกิดจากการที่ตัวคุณเองนะคะที่ปล่อยวางได้มากกว่าคุณปล่อยวางได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้มองโลกในแง่บวกจิตใจที่มีคุณธรรมสูงส่งของคุณการอภัยทานเมตตาทานของคุณเนี่ยมันทำให้องค์เขาเห็นนะคะและองค์เขาก็เข้ามาประทานพรให้คุณให้คุณสุขสมหวังในความรักสุขสมหวังในเรื่องของการเงินการงานโภคทรัพย์ทุกอย่างได้นะคะ โอเคเนาะก็ยิ้มรับพลังงานหน้าไพ่กันไปได้เลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ